ความเชื่อที่เรามีบวกหลายสิ่งดีที่เราศรัทธา และความเป็นมาที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเขี้ยวงูครับผม พระรอดเขี้ยวงูของ หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับผม พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าเขี้ยวงูนะฮะอาจจะแบบดูคล้ายๆอยู่เหมือนกัน แต่เป็นเนื้อดำนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ก็พุทธศิลป์ก็จะใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าเป็นพระที่แบบว่าทำออกมาจากโรงงานนะครับผมคือสิ่งหนึ่งที่ อาจจะทำให้หลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ก็มีนะพระผงสุพรรณด้วยนะครับผม ก็อย่างเราเองนะผมก็คือพยายามเข้าไปศึกษาแหละพอดีเห็นอยู่ในบ้านหลายองค์เหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็นพระนางพญานะครับผมแล้วก็จะมีพระรอดนะผมก็เราก็แบบว่าคือรู้ว่าเป็นเบญจภาคีครับผมก็เลยแบบว่าอาจจะให้ความสนใจเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันเหมือนกับว่าคือแบบมันรู้สึกดีใจที่แบบอาจจะใกล้เคียงไหมหรือว่าเป็นของเกจิท่านใดนะครับผมก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปเรียนรู้ก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆก่อนละกันนะครับผมเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีนะเราอาจจะแบบ ไปเปิดหนังสือดูก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่ถ้าเป็นทุกวันนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปดูใน Google ได้เลย แล้วก็ดูใน เว็บไซต์ต่างๆนะผมที่เพื่อนๆหลายๆคนเอามาลงนะครับผมก็ขอบคุณไว้เลยนะที่นี้นะครับผม คืออย่างตัวผมเองนะผมเป็นคนที่แบบสวดมนต์ไหว้พระเนาะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกแบบ มีความสุขเหมือนกันนะครับผม แล้วอย่างเราก็มีฮะรูปบานนี้ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับผม ก็จะอยู่กับเราอยู่กับคอนะครับผมก็คืออยู่แล้วข้างหลังก็เป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผม ซึ่งเป็นยันที่สมเด็จพุทธจารย์โตก็ เขาเรียกว่ายกย่องนะครับผม เห็นไหมฮะถึงเป็นรูปใหม่ก็จริงนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า หลวงพ่อกวยนะผมก็คือถ้าเป็นรูปที่อัดมาแล้วก็อัดแล้วอัดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับผมถ้ามาจากวัดแล้วผ่านการปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับผมศักดิ์สิทธิ์ เหมือนแบบเหมือนท่านปลุกเสกเองเลยนะเพราะว่าคือท่านอธิษฐานจิตแล้วนะครับผมและอย่างตัวเราเองก็เป็นศิษย์ของท่านก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ไปแล้วนะครับผม ก็เลยพยายามศึกษาเรียนรู้ว่าพระอาจารย์ของเราเป็นยังไงบ้าง คือหลายๆคนนะผมก็คืออาจจะรู้อยู่ดีอยู่แล้วนะผมแต่อย่างผมก็คือเข้ามาเรียนรู้ใหม่อะไรใหม่นะครับผมก็อาจจะแบบต้องตามให้ทันแล้วก็ต้องพยายามศึกษาให้มากๆเพื่อจะได้รู้เหมือนรุ่นพี่หรือศิษย์พี่ต่างๆที่แบบที่เก่งกันอยู่แล้วนะครับผม คืออย่างตัวผมเองนะครับผมก็คือผมก็พยายามแบบเข้าไปอ่านหาข้อมูลนะครับผมแล้วก็ คือมีบางครั้งนะเวลานึกน้อยใจก็นึกถึงท่านนะครับผมนึกถึงว่า หลวงพ่อ ลูกลำบากเหลือเกิน ทำไม ชีวิตลูกยังย่ำแย่อย่างนี้นะครับผมแล้วภายในวันนั้นเองก็คือแบบอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะก็ได้ฝันถึงนะครับผม โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ได้ฝันถึงได้ฝันเห็นครับผมถามว่า มันก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าบางทีเอ้ยเหมือนเราแบบเหมือนท่านน่าจะได้ยินคำที่เราพูดไหม หรือยังไงนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็อาจจะเป็นแบบว่าเป็นเรื่องนึงที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งแล้วเขามีความเชื่อเรื่องนี้นะครับผม ก็อย่างตัวผมเองนะผมก็คือผมก็พยายามศึกษาหลายๆองค์หลายๆแบบนะผมก็มีหลายแบบนะที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้เยอะมากนะครับผมเพราะว่า ท่านอาจจะเอาแบบพิมพ์พระสวยๆมาลงมาทำนะครับผมเพราะว่าคือบางคนอ่ะบางศิษย์บางท่านอ่ะที่คล้องพระไปพอท่านเห็นปุ๊บท่านก็บอกขอแกะพิมพ์นี้หน่อยหรือขอแบบว่า เพื่อเอาไปเป็นตัวอย่างหน่อยประมาณนี้ก็คืออาจจะทำพิมพ์พระออกมาอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าที่เคยเกิดขึ้นนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้อ่านมานะครับผมถ้าถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมก็จะมีพิมพ์ ทั้งของนางพญาเองนะครับผมของพิมพ์พระผงสุพรรณเองนะครับผมแล้วก็พิมพ์พระรอดพระรอดก็คือพระรอดเขี้ยวงูนะครับผมที่หลายๆคนจะรู้จักดีนะครับผมก็จะมีพิมพ์พระศิวลีด้วยนะครับผมก็คือผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วตาม คือท่านเก่งนะครับผม หลวงพ่อกวยชุติโรนี่คือเก่งมากไม่ว่าจะเป็น สำเร็จวิชาหัวใจพระศิวลีเงี้ยผม ก็แล้วก็วิชาที่ผมเอาง่ายเป็นบทสวดที่ผมสวดทุกวันก็คือคาถามงคลพระพุทธเจ้านี่ก็คือ เป็นของที่หลวงพ่อกวยท่าน ได้สำเร็จวิชานี้มาเหมือนกันนะครับผมเราก็สวดของเราทุกวันนะผมวันละ9จบนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำนะครับ ก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มเหมือนกันว่า ครูบาเรานี่เก่งเนาะเก่งหลายอย่าง แล้วอีกอย่างคือ มีหลายๆคลิปเคยเอ่ยถึงสมุดเล่มหนึ่งที่เป็นตำรา ที่ท่านเขียนว่าครูแรงนะครับผมก็คือแบบว่าเป็นตำราโบราณนะครับผมก็พอเราได้ยินได้ฟังแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่แหละการทำอะไรก็แต่ ของท่านหรือการปลุกเสกของท่านนั่นก็คือคงไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็เรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ก็คือแบบ หลายๆคนก็ได้รับมามากมายพอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโดนยิงแต่ไม่เข้าเงี้ยอันนี้ก็คือแขวนรูปบานเดียวนะครับผม ก็มีลงข่าวเลยนะครับผมมีลงข่าวมาแบบ ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับผมซึ่งถามว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะว่าถามว่าลูกกระสุนน่ะไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับผม แล้วพระรอดองค์นี้ก็เหมือนกันครับผมถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ก็คือผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะนี่เราดูพิมพ์นะครับผม อย่างเงี้ยฮะ ก็คือเราเห็นเลยว่าคือความ ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับผมว่าโอเคข้อมูลที่เอามาลงก็ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็คือแบบเราพอเราดูปุ๊บเนี่ยเราก็ถึงรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วก็มีนะมีแบบนี้เลยเพราะว่า พิมพ์ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เห็นไหมฮะคือ ความเหมือนเนี่ย น่าจะมากกว่า 100% นะผมก็คืออยู่ที่การศึกขององค์พระแต่ละองค์มากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเหมือนของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ไหมอันนี้ผมว่า อาจจะคล้ายๆนะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบ คืออาจจะทำมาจากที่เดียวกัน อาจจะมีบางส่วนบางอย่างที่แตกต่างกันไปก็เหมือนพระศิวลีนะครับผมแบบที่มีย่ามกับไม่มีย่ามคือของหลวงพ่อกวยจะไม่มีย่ามนะครับผมแต่ของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จะมีย่ามนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมหาเจอในข้อมูลนะครับผมก็ ถึงบอกว่าบางทีการศึกษาการเรียนรู้หรือการแบบค้นหานะฮะ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะครับผม ก็นี่แหละครับโลกที่มันอยู่ในมือโทรศัพท์โทรศัพท์เรานี่แหละครับผมก็คือเป็นโลกในมือถือ เป็นโลกที่ย่อมาให้เราแล้วเราแค่ใช้ความรู้ที่มีใช้ความสามารถที่ต้องการอะไรต่างๆนะเพื่อเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งพวกนี้นะครับผม เป็นสิ่งดีครับผมบางคนนะ เก็บข้อมูลได้เยอะมากกว่าผมอีกนะครับผมว่าโอเคความจำเขาอาจจะดีหรือแบบว่าเขาทำในแนวทางที่เขาต้องการนะครับผมแต่อย่างผมเองเนี่ยคือแบบ พอเราเห็นอย่างนางพญาแบบนี้ไม่ใช่พระผงสุพรรณแบบนี้นะครับผมขอโทษที ก็คือเราก็จะมีบอกเลยว่าว่าเนี่ยเป็นทรงพิมพ์ต่างๆมันจะคือจะคล้ายแบบไหนหรือจะคล้ายของใครนะครับผมก็คือแขนกิ้วๆนะครับผมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูในข้อมูลพอเราเข้าดูในข้อมูลปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆที่หลายๆคนเอามาลงสำหรับคนที่เก่งๆแล้วนะผมก็สามารถเอามาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้เราได้นะผมคือเรามีหน้าที่แค่ค้นหาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำมาตลอดตั้งแต่เริ่ม มาเรียนรู้เรื่องพระที่อยู่ในบ้านนะครับผม นะให้เพื่อนๆดูนะครับผมมีทั้ง3องค์นะครับ แล้วพิมพ์ก็ เหมือนกันเลยนะครับผมแต่อาจจะมีแบบว่า บุบเบี้ยวบ้างก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับผม เพราะว่า ผงนะครับผม ผงใบลานหรือผงพุทธคุณต่างๆก็อาจจะมีแบบมี ยุบย่นย่ออะไรต่างๆเหมือนที่แบบหลายๆเซียนใหญ่ก็พูดกันนะครับผม ก็คือตามกาลเวลาครับเพราะว่าคือ ความชื้นน่ะจะต้องระเหยออกจากทุกสรรพสิ่งนะครับ ก็พอเราเห็นอย่างนี้พวกก็รู้สึกแบบมีความสุขเหมือนกันนะจะว่าไปแล้วก็ แล้วอย่างผมเองก็มีบทสวดหนึ่งที่ผมว่าพี่ๆหลายๆคนหรือท่านพี่ทุกคนศิษย์พี่ทุกคนก็คงจะมีเหมือนกันนะผมก็คงจะตั้งคำว่า คือตั้งโมสามจบเสร็จปุ๊บแล้วก็จะสวดคำว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนาเสวังพรหมามะอะอุ ผมจะสวดบทนี้9จบนะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าบางทีอะ รูปแบบขององค์พระเนี่ยคือเราพยายามเข้าไปดูหลายๆที่แล้วก็ จะคล้ายคลึงกันมากนะครับผมถึงบอกว่าบางทีอ่ะเป็นสิ่งดีนะเพราะว่าโลกที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย บางทีเราสามารถเก็บข้อมูล ดีๆ เคล็ดลับเด่นๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็เป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ที่เราอยู่ตรงไหนก็ศึกษาได้ขอให้มี Wi-Fi ก็พอนะครับผม ก็นี่เป็น ข้อมูลที่เอามาให้ชม ก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางที เราก็ต้องมีสิ่งที่การันตีได้ว่าว่าเป็นจริงนะครับผม เพราะว่าแต่ละองค์นะครับผมก็มันก็อย่างที่บอกอะคือแต่ละองค์นะคือแบบ การสร้าง คือมีหลายวิธีนะผมมีหลายวิธีกรรมมีหลายวาระ สิ่งเนี้ยคือเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้แบบว่าหลายพิมพ์ขององค์หลวงพ่อท่าน อาจจะแตกต่างกันไปเพราะว่า เราตัวผมเองไม่ใช่สายตรงโดยเฉพาะแต่ว่าผมมีพระของท่านแล้วก็มีความศรัทธาในตัวท่าน ในบารมีของท่านก็เลยแบบว่าเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะแบบว่าต่อยอดความรู้ที่ตัวเองมีนะครับผม ก็ยังไงซะถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมถ้ามีข้อมูลใหม่ๆดีๆหรือว่ามีอะไรที่แบบว่า น่าสนใจผมจะเอามาลงในคลิปให้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆศิษย์พี่ทุกท่านแล้วก็ศิษย์น้องที่เข้ามาชม บารมีของหลวงพ่อกวยชุตินโรด้วยกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกับความเชื่อที่เรามีนะครับ
ยินดีมากนะครับที่ได้ร่วมเป็นศิษย์บารมีครูแรงเหมือนกัน กับพี่ๆและน้องๆทุกคน สวัสดีครับ